อยากหลุมสิวหายไวต้องเลือกเครื่องที่มันทำให้เกิดแผลเยอะๆเยอะๆจริงหรือไม่ ไม่จริง ACNESCAR หนึ่งศูนย์หนึ่ง อี พี นี้นะคะ เรื่องของหลุมสิวของเราค่ะ เดินทางมาถึง Dermabrasion และ Microdermabrasion กันแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะเราเดินทาง episode ของเราเนี่ย เรามาคุยกันถึงเรื่องของการทำ Skin Resurfacing เทคนิคกันแล้วนะ ก็คือการปูผิวใหม่ค่ะ ด้วยเครื่องมือแพทย์ต่างๆนานาที่ทำให้เกิดแผลนั่นเองค่ะอืม เพราะว่าเราบอกแล้วไงว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดแผลเนี่ย มันก็จะมีการสร้างผิวใหม่ถูกไหมสเต็มเซลล์ของเราจะไม่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นเพื่อมาแบ่งตัวค่ะจำได้ไหมล่ะที่ดีมบอกว่า dermabrasion และ microdermabrasion นะคะ มันคือยุคกลางค่ะดีว่ามันคือยุคกลางของการรักษาหลุมสิวค่ะ เนื่องจากยุคแรกนะคะ เราไม่มีอะไรจะใช้เลย เราใช้แต่กรดกันอย่างเดียวเลยค่ะ จิ้ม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 นะคะ ซึ่งมันก็ให้ผลของการรักษาที่ไม่ดีถูกไหมที่อย่างที่อธิบายไปค่ะ ก็เลยคิดค้นค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรานะคะ มาคิดค้นเครื่องมือต่างๆนานาค่ะ ที่เป็นเครื่องมือต้องเรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือทรมานผิวนะคะ ทรมานร่างกายของเราค่ะ เพื่อที่จะสร้างบาดแผลนะคะ ให้ผิวของเรามันมีการสร้างตัวใหม่ขึ้นมาค่ะ Dermabrasion นะคะ มันเป็นสองคำค่ะที่ประกอบด้วยกันก็คือ derma แปลว่ามาจากคำว่า dermis ที่แปลว่าผิวหนังนะคะ แล้วก็ abrasion ค่ะ abrasion ก็คือการเกิดรอยข่วน รอยขีดข่วนแผลถลอกนั่นเองนะคะ เมื่อผสมกันแล้วมันก็เลยคือการทำให้เกิดรอยถลอกหรือแผลถลอกบนผิวหนังนั่นแหละค่ะ ส่วน microdermabrasion ก็คือเอาตัวคำว่า micro มาเติมไว้ด้านหน้าเนี่ย micro มันก็แปลว่า สิบ ยกกำลังลบหกถูกไหม ดังนั้น microdermabrasion ก็คือเป็นการทำให้เกิดแผลถลอกนะคะ ขนาดเล็กในระดับไมโครนั่นเองค่ะ สำหรับเครื่องมือ dermabrasion หรือ microdermabrasion นะคะ Dream เองต้องขอเอ่อสาบานนะคะ ด้วยกฎของเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่เลยค่ะ <laughs> ว่าเนี่ยหมอดรีมก็ไม่ได้อายุน้อยๆแล้วนะ ก็เลขสามแล้วนะ แต่ว่า Dream นะคะไม่เคยเจอค่ะ ไอเป็นๆเลยไอไอไอเจ้าเครื่องที่บอกว่าเป็น dermabrasion หรือ microdermabrasion น่ะเกิดมายังไม่เคยเห็นเลยค่ะว่าไอเครื่องจริงๆมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะเทคนิคนี้มันเป็นเทคนิคโบราณ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้แล้วค่ะ เพราะอะไรเพราะว่ามันเยินค่ะ มันเยินแบบนี้นะคะ คือ Dream ก็อ่านงานวิจัยค่ะ เขาก็รีวิว literature ให้เราฟังนะคะว่าโอเค ลักษณะของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น wire brush ค่ะ ก็คือเป็นเหมือนขดลวดแปรงขดลวดนะคะ แล้วก็เอาเอาติดกับมอเตอร์ค่ะ ซึ่งมันก็คงจะสามารถนะคะ เคลื่อนไหวไปมาแล้วก็เกิดรอยขูดหน้านะคะ คือเหมือนเอาขดลวดแปรงขดลวดมาขัดหน้าเราอย่างนั้นนะโอ้โห แค่พูดแล้วก็ขนลุกแล้วนะคะ เออค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ มันจะไม่เกิดแผลเยินๆได้ยังไงแหละ เอามาขูดหน้าขนาดนั้นนะเอาแปรงขดลวดมาขัดหน้าน่ะ เออ หรืออีกเครื่องมือหนึ่งนะคะ เขาจะเรียกกันว่ามันเป็น diamond freeze ค่ะ ซึ่งเอ่อตรงนี้เนี่ยดรีมจินตนาการนะคะ ว่ามันดรีมเด็กๆเนี่ยดรีมจำได้ว่ามันจะมียุคหนึ่งที่เขาบอกว่ากรอผิวหน้าด้วยเกล็ดอัญมณีเออจำได้ไหมที่มันจะเหมือนเป็นหัวเป็น handpiece มานะคะ แล้วก็เหมือนมีลมเป่าเป็น vacuum นะคะ เป็นสุญญากาศเป่าไปได้ แล้วก็จะมีเหมือนผงเกล็ดอัญมณีเอามาครูดครูดหน้าน่ะเออเพราะว่าในอุตสาหกรรมการผลิตเจียระไนเพชรหรืออัญมณีต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็จะมีเศษผงที่เขาเจียออกถูกไหมมันก็ต้องทิ้งเขาก็เลยไม่ทิ้งไงก็เลยเอามาขายต่อให้อุตสาหกรรมความงามนี่เองนะคะ เพราะว่าไอตัวคริสตัลหรือเกล็ดผงเนี่ยมันก็จะมีรอยเหลี่ยมคมนะคะของตัวแร่ธาตุอัญมณีตรงนั้นยังอยู่ค่ะ ซึ่งก็จะสามารถทำให้เกิดแผลได้เช่นเดียวกันค่ะ ในยุคแรกนะคะ handpiece ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาประกอบไปด้วยอลูมิเนียมออกไซด์หรือว่าเป็นโซเดียมไบคาร์บอเนตคริสตัลนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันทำให้เกิดการระคายเคืองเยอะเกินไปค่ะ ก็เลยเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนไปเป็นกลุ่มของผงอัญมณีนะคะ หรือว่าเป็นหัว diamond แทนค่ะ ซึ่งก็จะทำให้มันมีความ accuracy มากกว่า เราครูดครูดแบบนี้คือเพื่ออะไรล่ะถ้าใครที่ฟัง อี พี ที่แล้วก็จะเข้าใจนะคะว่าครูดไปเพื่ออะไรก็ทำให้เกิดแผล เมื่อมีการเกิดแผลสเต็มเซลล์เรามีการตื่นขึ้นค่ะ พอตื่นขึ้นปั๊บมันก็จะสามารถแบ่งตัวและสร้างเนื้อใหม่ทดแทน เนื้อที่มันแหว่งไปนะคะ ผิวเราก็จะเรียบเนียนมากขึ้น แต่ด้วยความที่ว่าเราบอกแล้วค่ะว่าอะไรนะใครฟัง อี พี ที่แล้วจะจำได้ว่าดรีมบอกว่าวิธีที่เลือกเครื่องมือแพทย์ที่ดีที่สุดในการรักษาหลุมสิวก็คือ ต้องเลือกเครื่องมือที่เกิดแผลที่สวยที่สุดค่ะ อันนี้คือความสำคัญนะคะ ไม่ใช่เลือกที่ว่ามันเกิดแผลได้เยินๆ แผลได้ลึกๆนะคะ ความลึกเนี่ยเราไม่ได้ต้องการไปมากกว่าชั้น dermis หนังแท้แล้วค่ะ เออ เราต้องการถึงแค่หนังแท้ก็พอ เออค่ะ และสำหรับเจ้า dermabrasion ล่ะมันถึงหนังแท้ไหมคะ ถึงค่ะ ถ้า dermabrasion เนี่ยเขาให้คำนิยามว่ามันจะสามารถนะคะ remove ค่ะ completely remove epidermis ออกไปเลยนะคะ คือหนังกำพร้าห้าชั้นเราไม่อยู่แล้วค่ะ ฟังดูแล้วแบบมันน่าสยดสยองนะเหมือนถลกหนังกำพร้าออกไปเลยอะแล้วก็ทำการ penetrate นะคะ ก็คือแทรกซึมเข้าไปค่ะ เจาะเข้าไปในชั้นหนังแท้นะคะ ซึ่งอาจจะลึกถึงชั้น papillary dermis นะคะ ก็คือส่วนของชั้นหนังแท้ที่มันลักษณะคล้ายๆกับ finger like นะคะเออหรือว่าลึกถึง reticular dermis ค่ะ ก็คือส่วนชั้นหนังแท้ที่มันสานกันเป็นร่างแหโครงร่างแหนะคะเอาแน่นอนหมอดรีมบอกมาตลอดนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดแผลลึกถึงชั้นระดับเนี้ย มันจะต้องสร้างเนื้อใหม่ได้แน่ๆล่ะ แต่ว่าเจ้า dermabrasion นะคะอืมมันมันเกิดแผลแบบไม่สวยไง เพราะฉะนั้นมันสร้างได้ก็จริงแต่มันเป็นแผลที่มันเป็นแผลขูดขูดขีดขีดข่วนข่วนนะคะเออแล้ว microdermabrasion ล่ะมันลึกถึงไหนนะคะ เจ้า microdermabrasion ค่ะ เขาบอกว่ามันจะ remove นะคะไอ้ บางส่วนค่ะของ epidermis นะคะ ใช้คำว่าบางส่วนนะคะ เออก็คือทั้ง epidermis ห้า ชั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้หลุดลอกไปซะทุกชั้นนะคะ ดังนั้นแล้ว dermis ก็ยังอยู่ดีค่ะ คือแปลว่าไอ้ microdermabrasion เนี่ยมันทำการให้เกิดภาวะ cell injury หรือการบาดเจ็บของเซลล์หรือเกิดแผลที่น้อยค่ะ มีคุณสมบัติที่ทำได้แค่ exfoliation ก็คือว่าผลัดเซลล์ผิวค่ะ เพราะคำว่าผลัดเซลล์ผิวเนี่ยนะคะ มันก็จะวนเวียนอยู่ในชั้นหนังกำพร้าค่ะ พอวนเวียนอยู่ในชั้นหนังกำพร้าแล้วเป็นไงล่ะ การรักษาหลุมสิวก็เป็นไปได้อย่างไม่ดี เออ นะคะ เอ่อ ice pick box scar rolling ที่มันลึกหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ อ่ะ อย่างที่ดรีมบอกไปนะคะว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องยุคกลางของการรักษาหลุมสิวนะคะ แล้วก็ Dream เองอายุเลขสามแล้วยังเกิดมายังไม่เคยเห็นหน้าตาจริงเลย เพราะเราไม่ใช้กันแล้วค่ะ ใช่คลินิกความงามนะคะดรีมว่ามันไม่มีใครใช้แล้วค่ะ เพราะว่ามันมีแต่เสียกับเสียนะคะ มันเหมือนกับว่าหลุมสิวเนี่ยมันเป็นเอ่อ texture ผิวหนังการสร้างเยียวยาบาดแผลโดยธรรมชาติที่สร้างแบบขยุกขยิกนะคะ ด้วยตัวเราเองนะ ตามมีตามเกิดดรีมใช้คำว่าตามมีตามเกิดถูกไหมทีเนี้ยค่ะพอเราไปสร้างให้เกิดบาดแผลใหม่ค่ะ ด้วยเครื่องมือยุคนั้นน่ะที่มันแผลมันไม่สวยอะ่ะมันเหมือนว่าเราไปซ้ำเติมคนไข้อะค่ะพอเกิดแผลไม่สวยแล้วเหมือนเกิดแผลเป็นใหม่อะแผลเป็นที่เป็นจากหลุมสิวเดิมก็มีอยู่แล้ว แล้วก็เจอแผลเป็นใหม่อีกค่ะ ในยุคนั้นมันก็เลยเยินค่ะพอมันเยินปั๊บเราก็เลยถึงได้ยกเลิกการใช้ไปนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า อี พี ที่แล้วที่เราบอกไงว่าการเลือกเครื่องมือแพทย์ที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือต้องเลือกเครื่องมือแพทย์ที่ทำให้เกิดแผลสวยที่สุดค่ะในการรักษาหลุมสิวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วใครฟัง Dream แบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องไปหาควานหาแล้วนะคะว่าเออหมอคะที่ไหนมีขายคลินิกหมอดรีม Doctor Dream คลินิกมีไหมคะทำ dermabrasion ไอ wire brush เนี่ยไม่มีค่ะ ไม่เอาเข้ามานะคะ การที่เราจะทำให้เออแผลนะคะมันเกิดเยอะๆเยินๆนะคะ มันไม่ใช่ solution ของการรักษาหลุมสิวที่ถูกต้องค่ะ มันไม่ได้ทำให้เนื้อของเรามันงอกมาใหม่ได้ดีขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือมันเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างที่ดีบอกไปนะคะ เนื้องอกใหม่ก็ไม่สวยแล้วก็เกิดภาวะแทรกซ้อน ไม่ว่าจะเป็นด่างขาวหรือว่าเออแผลที่เป็นฝ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออดังนั้นแล้วค่ะ ก็เลยเป็นที่มาค่ะว่าทำไมนะคะเราถึงได้ต้องมีเลเซอร์นะคะที่เป็นเครื่องมือ resurfacing หรือว่าเป็นมี radio frequency นะคะที่ใช้ resurfacing ในยุคปัจจุบันยุคนี้นั่นเองค่ะ เพราะว่ามนุษย์นะคะก็ต้องการคิดค้น innovation นะคะนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อที่จะมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะคะ ลด complication ลดภาวะแทรกซ้อนให้ได้น้อยที่สุด แล้วก็ทำให้เกิดผลลัพธ์ result ที่ประโยชน์สูงที่สุดค่ะเนาะมันก็จะยังไม่หยุดยั้งต่อไปนะคะเออเพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ใครคนไหนนะคะที่อยากจะรู้ว่าเลเซอร์นะคะหรือเครื่องมือ resurfacing นะคะมันมีอะไรบ้างนะคะ อี พี ถัดๆไปเนี่ยค่ะ มันพีคแล้วค่ะ จะต้องเล่ากันยาวๆแหละว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะในช่อง Doctor DayDreamer ค่ะ